เสียงที่ท่านได้รับฟังอยู่ในขณะนี้เป็นข่าวสารจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ต้องการให้เกษตรกรมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนเกษตรโซนนิ่งเพื่อสร้างรายได้ที่มั่นคง
พี่ปัญญาพี่ปัญญา
ว่าไงเจ้าจอย
ฉันได้ยินมาว่ารัฐบาลเขากำลังขับเคลื่อนเขตเกษตรโซนนิ่งอยู่อะจ๊ะ
<laughs> ใช่แล้วเจ้าจอยและแกไปได้ยินจากไหนมาเนี่ย
ฉันได้ยินจากเสียงตามสายของกรมพัฒนาที่ดินเขาประกาศมาไงล่ะพี่ปัญญาแต่ฉันไม่เข้าใจเลยว่าเขาจะขับเคลื่อนกันยังไงและฉันจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
จากข้อมูลของกรมพัฒนาที่ดินพบว่าเกษตรกรทำการปลูกข้าวในพื้นที่ไม่เหมาะสมหรือว่าเหมาะสมน้อยมีเนื้อที่ถึง ยี่สิบเจ็ด ล้านไร่ซึ่งพื้นที่บริเวณนี้จะมีผลผลิตเฉลี่ย สามร้อยห้าสิบ กิโลกรัมต่อไร่เงินลงทุนสูงทำการเกษตรยังไงก็ไม่คุ้มทุนทางรัฐจึงหาทางเลือกให้เกษตรกรสำหรับการปลูกพืชชนิดนี้ซึ่งจะช่วยสร้างรายได้ให้เกษตรกรได้มากขึ้น
แล้วถ้าพื้นที่ที่ไม่เหมาะสำหรับการปลูกข้าวล่ะ แล้วฉันจะปลูกพืชอะไรทดแทนได้บ้างล่ะพี่ปัญญา
พืชที่รัฐบาลกำลังพิจารณาหาตลาดและมาตรการมารองรับเพื่อเป็นทางเลือกได้แก่ส่งเสริมการปลูกข้าวเป็นอ้อยโรงงานข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เกษตรผสมผสานหญ้าเนเปียเพื่อการเลี้ยงสัตว์และหญ้าเนเปียเพื่อพลังงาน
แล้วเขาคัดเลือกพื้นที่กันยังไงล่ะพี่ปัญญา
เขาก็จะเลือกพื้นที่ปลูกข้าวที่ไม่เหมาะสมมาทำการซ้อนทับกับพื้นที่ที่มีศักยภาพในการปลูกพืชแต่ละชนิด เช่นต้องการเปลี่ยนเป็นอ้อยโรงงานก็เลือกพื้นที่ปลูกข้าวในพื้นที่ไม่เหมาะสมมาซ้อนทับกับพื้นที่ที่มีศักยภาพของอ้อยโรงงานในพื้นที่เป้าหมายในการเปลี่ยนจากข้าวเป็นอ้อยโรงงาน
แล้วอย่างแปลงเกษตรของฉันล่ะ มันจะมีแนวทางสำหรับปลูกพืชชนิดไหนได้บ้างเหรอพี่ปัญญา
จอยก็ลองติดต่อไปที่สำนักงานพัฒนาที่ดินเขตหรือสถานีพัฒนาที่ดินใกล้บ้านดูสิ
ซึ่งข้อมูลเรื่องการโซนนิ่งทั้งหมดเนี่ยนะครับจะติดตามได้ที่สถานีพัฒนาที่ดินและสำนักงานพัฒนาที่ดินเขต ที่อยู่ในพื้นที่ของท่าน นะฮะซึ่งขณะนี้เนี่ย ได้มีการบูรณาการของทุกหน่วยงานแล้วไม่ว่าจะพืชประมงและปศุสัตว์ นะครับก็พี่น้องสามารถที่จะทำความเข้าใจ เรื่องนี้ได้เพราะนอกจากเราเห็นพื้นที่แล้วเนี่ยนะฮะเราต้องไปดูมีกรรมการของแต่ละพืชหรือเรื่องประมงปศุสัตว์ว่าจะลดต้นทุนการผลิตอย่างไร นะฮะ เทคโนโลยีมีอะไรบ้างนะเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรได้เข้าถึง